สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับสัปเหร่อครัวแตกคือเก่าเด้อครับเนาะ มื้อนี้บ่เว้าหลายอย่าง สิเว้าเรื่องคายอีกจักหน่อย มาเบิ่งสัปเหร่อได้คายหลายปานใดว่าติมื้อนี้ กะงานนี้เพิ่นก็ต้องพอสมควรล่ะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บ่มี ผมก็บ่ได้ว่า เพราะว่าผมบ่ได้เอิ้นเอา บ่ได้เรียกร้องเอาเนาะครับเนาะ คายเพิ่น นี่เพิ่นก็ทำพิธีการ เขาเอิ้นปลงคาย เพิ่นก็ผูกฝ้ายผูกด้ายให้เนาะครับ แล้วก็สิว่าจั่งใดล่ะ หดน้ำ ล้างตีนล้างมือ บ่ให้มันฮ้อนมันไหม้ บ่ให้มันแพ้เจ้าของ บ่ให้ถ้าแพ้ทั้งลูกทั้งหลาน บ่ให้แพ้ทั้งข้อยเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่ให้แพ้หลายสิ่งหลายอย่างครับ มันมีการแพ้ต่อของหมู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ มันมีการแพ้ บางคนจิตบ่ถึง บ่แข็งพอ เขาว่า อาจสิมีการแพ้เจ้าของ อาจสิมีการล้มหมอนนอนสาด มีการป่วย มีอันเป็นไป เพิ่นว่าเนาะครับ กะมีการทำชำระร่างกาย ให้สัปเหร่อ ให้อาจารย์ ให้โยคี เพิ่นเอิ้นได้หลายแบบนะครับเนาะ ลางคนเอิ้นสัปเหร่อ ลางคนเอิ้นโยคี ลางคนเอิ้นอาจารย์ ครับ มันมีหลายแบบ หลายบ้าน หลายเมือง เพิ่นเอิ้นต่างกันนะครับ ก็มีคายได้อิหยังมาแหน่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ ก็ได้น้ำอัดลมขวดหนึ่ง ข้าว นี่แหละครับ ข้าวกับอันนี้ นี่ก็แกงพี่น้อง แกงก็สามถุงครับ กับน้ำอัดลม กับขันห้า กับเงิน 200 บาทเนาะครับเนาะ นี่ พี่น้อง นี่แหละครับ ยามบ่ได้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยามได้ก็ว่าได้เด้ เห็นข้อยได้ ได้ ได้ มันบ่แม่นว่าสิได้ซุงานเด้ เพราะว่าข้อยบ่ได้เอิ้นเอา ครับ เพิ่นบ่มี เพิ่นก็ให้ส่ำนี้ก็บ่ได้ว่าหยังครับ 200 ก็เอา 200 นะครับเนาะ นี่ครับ ก็ดอกไม้ก็ได้มา นี่ล่ะคาย ลางคนว่า โอ้ย ได้งานละหมื่นสองหมื่น มันบ่แม่นครับ มันแล้วแต่งาน 10 งานก็บ่พอเทื่อหนึ่งเด้ งานละหมื่นสองหมื่นนี่ก็ได้ เพิ่นก็บ่ค่อยมีครับ ผมก็บ่ได้ว่าเพิ่น ผมก็บ่ได้เรียกร้อง บ่ได้เอิ้นเอา บ่ได้ว่าต้อง 5,000 เด้อ 10,000 เด้อ แม่ใหญ่ ต้องจัดมาให้ข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นครับ ผมก็ ทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ทำบุญครับ ทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ บุญนี่เป็นโตจั่งใดบ่มีผู้ใดฮู้ดอก บาปเป็นโตจั่งใดบ่มีผู้ใดฮู้ บุญอาจสิเป็นตัวอันหัวโล้นๆ ก้นขาวๆ เพิ่นว่า อ๋อ มันบ่มีโตมีตนเนาะครับเนาะ บุญยังบ่ทันได้เห็นชาตินี้ อาจสิมีอยู่ชาติหน้าพี่น้องเอ้ย ให้เจ้ารีบทำรีบสร้างไว้ พอได้ไปสะสมบุญในชาติหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บุญเป็นหยังคือต้องว่าสะสมบุญครับ คนเฮาก็เปรียบคือเปรียบให้เห็นแหละครับ ตายไปตั้งแต่เงินเขาเอายัดไว้ในปากก็ยังเอาไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ความดีที่เหลือไว้ให้ลูกให้หลานได้ย้องได้ชม ผู้ใดชั่วก็ว่าไปตามชั่ว ผู้ใดดีเขาก็ว่าดี โอ้ย ถ้าพ่อประสังพ่อนั่น ประสังแม่นี่ ประสังคนนั่น ประสังคนนี้ มันคือดีแท้ ตายไปแล้วยังถิ่มรอยหลักหลักฐาน รอยถิ่มคำเว้าคำจา ไว้ให้ลูกให้หลานเว้าถึง ระลึกถึงอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ โอ้ย ถ้าพ่อนั่นเพิ่นคือแต่ก่อนเป็นคนอยู่ ยังเป็นคนเป็นอันนี้อยู่ คืออยู่ดีมีแฮงแท้ คืออยู่ดีมีแฮง ย้อนเพิ่นเป็นหยัง ก็ย้อนเพิ่นทำสะสมบุญไว้ เพิ่นพาทำวัตรเข้าศีลทำธรรม ถ้าผู้ใดบ่ดีก็ โอ้ย ลูกบักนั่น ลูกอีนี่ คือบ่ดีแท้ แล่นอ้อมบ้านหากินเหล้าเมาซา เขาว่า กินยาหมอกยาม้า ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ กับผมก็เฮ็ดบุญครับ พอได้คนเว้าคนจา คนฮักคนหอม เราสร้างบุญไว้ไม่เสียหายนะครับ ในชาตินี้ ชาติหน้าเฮาบ่ทันได้ฮู้ครับ จักสิได้เกิดบ่ได้เกิดพี่น้องเอ้ย อาจสิเกิดไปเป็นหมา หรืออาจสิเกิดไปเป็นไก่ บ่มีผู้ใดฮู้เนาะครับเนาะ สิ่งของหมู่นี้ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังไม่รู้ชีวิตของเราว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน แม้แต่พระพุทธองค์ ตั้งแต่พระอรหันต์ก็ยังบ่บอกได้ว่ามีนรกหรือสวรรค์ แต่ว่าเพิ่นว่ามีจริง แต่ไม่สามารถที่จะมาเปิดเผยความลับของบนโลกและสวรรค์ได้เนาะครับเนาะ อาจผมสิเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ผมก็กำลังเรียนทีหลังก่อทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลานก็ไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เว้ามาส่วนมากสิบ่ค่อยผิดดอกครับ เรื่องใดบ่ฮู้บ่หยังก็เว้าไปตามบ่ฮู้ เรื่องใดฮู้ก็พอฮู้เนาะครับเนาะ ลางคนเพิ่นก็ให้กำลังจิตกำลังใจมา ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อครับเด้อ หมู่ FC เพิ่นให้กำลังจิตกำลังใจมามื้อคืนนี้ ว่าเผาบ่ไหม้จั่งซั้นจั่งซี้ เป็นหยังคือว่าเผาบ่ไหม้ มันเป็นเพราะอิหยัง ลางคนว่าบ่ได้ถอดตู้เย็น มันบ่แม่นครับ เผาบ่ไหม้คือว่า มื้อวานนี้เผาค่ำครับ ผมเผาประมาณเกือบ 6 โมงแลงเนาะครับเนาะ มันก็เลยช้าแหน่ ตอน 3 ทุ่มนั่นก็มันสิเบิดแล้วครับ มันยังบ่หลาย ผมปิดเตาแล้วผมก็กลับบ้านแล้ว ตอนนั้นคือขึ้นไปเบิ่งรอบสุดท้ายนะครับเนาะ มันไหม้เบิดแล้วแหละ มันเหลือแต่ถ่านซื่อๆ ครับ มื้อวานนี้ครับ บัดนี้ก็ลางคนเพิ่นก็ว่าต้องถอดตู้เย็นก่อน 3-4 ชั่วโมงครับ มันก็แล้วแต่คนเนาะครับเนาะ แล้วแต่ตู้ ตู้บ้านข้อยนี่บ่ต้องถอดเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นตู้อัตโนมัติ เผาบ่เกินชั่วโมง 2 ชั่วโมงคือกันครับ บ่มีแข็งครับ ตู้บ้านข้อยก็เป็นโลงแอร์ธรรมดาเนาะครับเนาะ ก็เว้าตามนั้นแหละครับ ก็เหลือผมตอนนี้ผมก็ยังงานอยู่ประมาณงานสองงานที่ยังบ่ทันได้เผา ก็อยู่ในอันนี้ก็อีกบ่โดนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็แล้วไปศพหนึ่ง เพิ่นก็ปลงคายมา บ่ตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ คายมา 200 เพิ่นบ่ได้ใส่ซองให้ซ้ำ เพิ่นบ่มีซองว่า กับดอกไม้เก็บมา ธูปเทียนก็บ่ได้ดอก บ่ได้เอานำเพิ่นดอก ธูปเทียนบ่ยากดอก ค่อยหาเอาเองก็ได้ ว่าติ กับข้าวห่อหนึ่งก็เป็นน้ำจิตน้ำใจ แฟ้บสบู่ยาสีฟันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้เรียกร้องเอาปานนั้นเนาะครับเนาะ ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอาครับ ก็คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย คนเฮายามมีก็ใช้เบิด บ่ฮู้จักเก็บจักออมครับ ผู้ใดมีก็เก็บไว้ ออมไว้พอได้ใช้ในภายภาคหน้า ก็คือบุญล่ะครับ ฟ้าวทำฟ้าวสร้างครับ ไว้เอาสะสมไว้ในภายภาคหน้า ชาติหน้า ภายอนาคต บ่แม่นพอแต่อัน <coughs> นั่งรถนั่งเรือ สิบอกแต่พระนั่นพระนี่ หลวงพ่อ หลวงพ่อคุณเอ้ย ซอยข้อยแหน่ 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 จั่งใด๋ เพิ่นก็นั่งอยู่วัดบ้านไร่พู้นเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นก็ซอยเฮาบ่ได้ดอก จักผู้ใดสิซอยแหน่เนาะครับเนาะ ผู้ใดก็เอิ้นหาแต่พระแต่โยม เอิ้นหาทั้งพระ เอิ้นหาทั้งโยม โยมก็เอิ้นหาพระ พระก็เอิ้นหาโยมล่ะครับ ของหมู่นี้ มื้อนี้ก็ตามที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ คาย คายมันก็มีบ่ยากตามคลิปเก่าที่ผมเคยลงไปเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็วันที่ 6 เก็บอัฐิกำลังมาแล้ว ก็ไปตี 3 กว่าๆ ก็ซั่วสิแล้ว ก็ตี 5 6 โมงก็มารอ บัดนี้เพิ่นก็ เจ้าภาพเพิ่นก็ปลงคาย ซั่วสิแล้วก็โดนเติบเนาะครับเนาะ ซั่วสิทำพิธี พาหดน้ำ ผูกแขน เก็บดอกไม้สมหมอกสมมา ผูกแขนสู่ผู้สู่คน อวยพรกัน มันก็ช้าแหน่โดนแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เฮาบ่ได้ว่ากัน บัดนี้ก็สิว่าจั่งใดก็ลืมละ โอ้ย หาเลย นอนตี 3 นี่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เป็นกำลังแรงจิตแรงใจให้ทุกผู้ทุกคน ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟซีก็ทักมาหลาย ทักมาถามเจ้าบ่ย้านบ่นั่นติ บ่ต้องไปย้านเนาะครับเนาะ ผีนี่มันมีอีหลีบ่ มันก็มีอีหลีอยู่ นี่เพิ่นก็ทักมาหลาย เพิ่นก็ให้ความคิดแง่คิดมาก็มีเนาะครับเนาะ ลางคนก็เว้าไปตามนั้น ผู้ใดมาดีเฮาก็ว่าดี เป็นหยังคือต้องมาเก็บตี 3 ครับ ก็ต้องเอากระดูกไปใส่โกศล่ะครับ เพราะว่าตี 5 ซั่วเก็บตี 5 จั่งใด ตี 5 บ้านนี่ ตี 5 ครึ่งพระก็ออกบิณฑบาตแล้วครับ ก็ซั่วสิมาก็ 7-8 โมง ต้องเอากระดูกไปใส่ ต้องเอากระดูกไปไว้ท่าใส่กองบุญครับ มันก็เลยมาเก็บแต่เช้าจักหน่อย แล้วก็พระเข้าไปสวดเนาะครับเนาะ เคยถูกผีหลอกไหม ไม่เคยเลยครับ บ่เคยพ้อเคยเห็นเลย ผมก็อยู่กับเมรุกับโลงมาก็หลายหลากฟาดปีเนาะครับเนาะ ก็บ่เคยเก็บเลย กะบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ คลิปนี้กะคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง ตามสไตล์สัปเหร่อว่าติ เอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะครับเนาะ ขอบคุณพระภูมิทางด้าน FC ขอบคุณทางด้านเจ้าภาพ ผู้เพิ่นใช้บริการเฮา ค่าน้ำจิตน้ำใจเฮาบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิใส่ให้เท่าใดก็ว่ากันไปตามนั้น ตามระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ สำบายดี